ปีใหม่ คนไทยใจต้องสู้โอ้โห พม่าที่เข้ามาประเทศไทยเราอยากจะทำงานนึกถึงที่ไหนก่อนฮะ แน่นอน ต้องนึกถึงที่สมุทรสาครมีงานให้ทำแน่นอนก็เมืองประมงดงพม่าไงครับประมงงานประมงนี่มีชัดเจนอยู่แล้วพม่ามาที่นี่เหมือนสมัยก่อนเนี่ยนะครับ คนอีสานเข้ามากรุงเทพไม่รู้จะทำอะไรก็ขับแท็กซี่แบบเดียวกันเลยครับนี่คือสมัยก่อนเนี่ยนะฮะคือไม่รู้จะทำอะไรก็บัดทีนี้เพราะว่าประเทศไทยเราต้องการแรงงาน โดยเฉพาะยิ่งแรงงานต่างด้าวท่านทราบใช่ไหมครับทำไมถึงแรงงานต่างด้าวถึงเป็นที่ต้องการเพราะว่ามาถึงยุคใหม่เนี่ยคนไทยยุคใหม่นี่ไม่ต้องการทำงานแบบ 3D นี่ครับ เขาเรียก 3D 3D คือเลข 3 แล้วก็ตัว D บางคนบอก 3D คือแบบ 3 มิติใช่ไหมครับเพราะ D คิดว่า dimension นะฮะไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่งาน 3 มิตินะฮะ D ที่ว่านั้นคืออะไรครับ D ตัวแรกก็คืองานที่มัน danger danger คืองานอันตรายพี่ไทยเราไม่ทำครับอะไรที่มันอันตรายเช่นอะไรฮะเช่นงานปีนๆทั้งหลายนี่เราไม่เอา ไม่เอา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 นะ D ที่สองครับงาน dirty งานสกปรกอะไรจับสกปรกอะไรต่างๆเลยพี่ไทยเราไม่ทำแล้วเรามันอย่างว่านะเกิดมาชีวิตสบายแล้วตอนนี้ไม่เอานะอะไรที่มันสกปรกไม่ทำนะฮะและงานตัว D ตัวที่สามเขาเรียกงาน difficult difficult คืองานยาก อะไรที่มันทำยากยาก งานก่อสร้างงานอะไรต่างๆที่มันต้องเหนื่อยต้องอะไรมากๆเนี่ยนะฮะหรืองานที่มันมีความเสี่ยงอะไรบ้างๆเนี่ยนะฮะเราจะไม่ทำเพราะฉะนั้นงานที่มันเป็น 3D เนี่ยเราเลยอาศัยแรงงานต่างชาติหมด ซึ่งหนึ่งในพวกเรานั้นก็คืองานประมงใช่ไหมงานประมงนี่พี่ไทยเราไม่ทำอยู่แล้วใช่ไหมหรือว่างานก่อสร้างเห็นไหมฮะก่อสร้างในส่วนใหญ่จะใช้แรงงานเขมร ใช่ไหมฮะแต่ถ้าพวกประมงพวกอะไรต่างๆแล้วงานบริการนี่ก็ใช้ได้แต่แล้วตอนหลังนี่พม่าทำไปทำมาเนี่ยนะครับเข้ามาบ้านเราเนี่ยทำไปทำมาก็เลยกลายเป็นเจ้าของธุรกิจก็มีถูกไหมฮะ ก็กลายเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยก็สนุกนะฮะทำไปทำมานี่เมื่อก่อนเราเคยบอกว่าอะไรฮะคนจีนเข้ามาบ้านเราเสื่อผืนหมอนใบกลายเป็นมหาเศรษฐีถูกไหมฮะ แต่มาถึงวันนี้ <laughs> อีกหน่อยพม่ามาทำงานเราเนี่ยนะครับประเภททำไปทำมาอีกหน่อยอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้ถูกไหมครับเห็นไหมบางทีเราเข้าไปร้านต่างๆเนี่ยเขาก็ถามว่าเอาเท่าไหร่อ่ะ เอาอะไรเอาเท่าไหร่อ่ะเอาอะไรไหมอันนี้ก็ชัดเจนคือพอปรากฏว่าไกลที่สุดก็กลายเป็นอะไรฮะกลายเป็นพม่าถูกไหมครับแล้วพม่ามาบ้านเราเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าอะไรฮะอันนี้คือเรื่องจริงนะที่มันเกิดขึ้นวันนี้เขาบอกว่าอย่างนี้ ในอดีตสมัยสุโขทัยสมัยอยุธยาจำได้ไหมครับเราตกเป็นเมืองขึ้นของพม่า พม่ามายึดเราเป็นเมืองขึ้นและที่สำคัญคือมายึดเสร็จแล้วเผาบ้านเผาเมืองเรา สมัยเสียเมืองเนี่ยนะครับเสียกรุงอะไรเรียกว่าเสียกรุงสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับเผากรุงศรีอยุธยาของเราซะเละเลยทีเดียวโอ้โหเราดูหนังพระนเรศวรหรือเปล่าครับพระนเรศวรนี่กว่าจะกอบกู้อิสรภาพได้กว่าจะต่างๆนี้ได้ นะครับนั่นคือในอดีตในสมัยกรุงศรีอยุธยาพม่ามาเผาเมืองเรา พอมาถึงวันนี้รัตนโกสินทร์ครับกรุงรัตนโกสินทร์ถึงเวลาที่พม่าจะมาสร้างเมืองเราครับ เป็นการชดใช้กรรมตั้งแต่อยุธยาครับถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับพม่าก็มาปีนโดกเด็กโดกเด็กทั้งหลายเนี่ยนะครับมาสร้างบ้านสร้างเมืองให้กับเราเหตุผลก็เพราะว่าเคยมาเผาบ้านเมืองเราไปก่อนถูกไหมครับ อันนี้ก็เป็นการชดใช้กันไปถูกไหมครับอะไรยากๆอะไรที่มันเสี่ยงๆเราก็ให้พม่าทำถูกไหมครับเต็มไปหมดเลยที่สมุทรสาคร มันก็เกิดขึ้นก็เป็นชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีหน้าที่ในการที่ต้องจัดการพวกสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นความท้าทายเพราะจริงๆก็คือขบวนการที่มันมาแบบเถื่อนนะมาแบบไม่ถูกต้องไม่มี work permit แต่มาเสร็จแล้วมันไปตกเป็นเครื่องมือของใครก็ไม่รู้ไอ้ใครเก็บค่าหัวในการรับไอ้พวกนี้เข้ามาก็ไม่รู้แหละมันต้องมีเส้นทางแน่นอนอยู่ๆมันจะเข้ามาเฉยๆเนี่ยมันไม่ได้แหละครับมันต้องมีขบวนการนำมาแล้วใครรับไปล่ะฮะไอ้ตัวนั้นนะตัวดีครับความจริงต้องจัดการมันไม่แพ้อะไรไปกับพวกโควิดนะครับจริงๆต้องจัดการไอ้ขบวนการอย่างเนี้ยบางทีเนี่ยเขาบอกว่าสถานที่สำคัญสำคัญเนี่ยนะครับเพราะว่ามันจะมีการตรวจตาบ่อยถูกไหมครับที่ทำงานที่สำคัญสำคัญโรงงานสำคัญสำคัญที่ทำงานสำคัญเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะตรวจใบอนุญาตคือคนมาทำงานต่างชาติที่มาทำอนุญาตเนี่ยต้องมีใบอนุญาตเขาเรียกมี work permit มีพาสปอร์ตนะครับ มีวีซ่านะครับและที่สำคัญคือมี work permit ใบอนุญาตทำงานมีระบบชัดเจนแล้วคนพวกเหล่านี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการของประกันสังคมด้วย แต่มันก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับไม่ต้องการเพิ่มต้นทุนเพราะว่าการทำ work permit ทำอะไรมันมีค่าใช้จ่าย ก็ใช้เป็นวิธีเถื่อนก็คือเข้ามาแบบปุ๊บแล้วก็มาโผล่ที่นี่เลยเมื่อก่อนเราเจอขอมดำดินแต่วันนี้พม่าไม่ได้ดำดินมานะมาตามเส้นทางปกติมีคนอำนวยความสะดวกพาเข้ามาทำงานครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะอันนี้ก็เหมือนกันแล้วบางที่บาง ขอทานโทษนะครับไอ้ที่ทำงานบางที่เนี่ยนะใช้แรงงานต่างชาติก็เข้าโครงการคนละครึ่ง คนละครึ่งคืออะไรฮะครึ่งหนึ่งถูกกฎหมายอีกครึ่งหนึ่งไม่ถูกกฎหมายครับอันนี้ชัดเจนที่สุดถูกไหมฮะมันก็เป็นแรงงานที่ไม่ได้ตรวจโรคไม่ได้อะไรเลยเข้ามาทางไหนก็ไม่รู้แล้วเวลามันแพร่ออกไปที่โอ้โหมันเกิดขึ้นไม่รู้มากมายถูกไหมเนี่ยดูสิครับรับกันเต็มๆแล้วสมุทรสาครนี่ชื่อมันก็กระชอนไปหมดเลยนะครับหลายคนตกใจ เพราะว่าเพลงของเราที่นึกถึงสมุทรสาครคือเพลงอะไรฮะ หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือโอ้โหนี่บอกวิถีชีวิตเลยว่าเขาทำอะไรหนุ่มนาข้าวก็คือกาฬสินธุ์ครับกาฬสินธุ์นาเกลืออาชีพหลักของคนมหาชัยคนสมุทรสาครเมื่อก่อนนี่ก็คือนาเกลือเห็นไหมฮะบ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ ไอ้ผู้หญิงก็ตอบน้องเป็นสาวนาเกลือนาเกลือแล้วซื้อ ขายเกลือแล้วซื้อข้าวกินพูดง่ายว่าขายเกลือเสร็จแล้วเอามาซื้อข้าวก็ ไปทำไปธรรมดาถูกไหมฮะแล้วผู้ชายก็บอกบ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาครชัดเจนเลยว่าผู้หญิงชื่อยุพินอยู่สมุทรสาคร ทุกคนก็เลยมาแซวเฮ้ยยุพินติดโควิดว่ะ แต่สังเกตดูผู้ชายไม่บอก ผู้ชายไม่บอกว่าชื่ออะไร แต่ถ้าเป็นไปตามเพลงต้องถือว่าเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิด ต้องตรวจโควิดด้วยต้องถูกกักกันเหมือนกันคือหนุ่มกาฬสินธุ์เนี่ยถูกไหมครับอันนี้ชัดเจนเลยนะฮะ แล้วในเพลงบอกชัดเจนเลยนะฮะพี่ไปเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนองเห็นไหมฮะแสดงว่าคนไทยเราไม่ค่อยอยู่กับที่อันนี้เหมือนกับคนที่ติดโควิดแล้วจะไม่ค่อยอยู่กับที่เห็นไหมครับจะเที่ยวโผล่ไปที่นู่นโผล่ไปที่นี่นี่ถ้าเกิดว่ามีโควิดตั้งแต่สมัยเพลงนะหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือเนี่ยนะป่านนี้นี่โควิดก็ไปโผล่ที่ดาวคะนองแน่นอนถูกไหมครับมันไปโผล่หลายที่ถูกไหมฮะนี่ก็ชัดเจนอันนี้นี่เห็นไหมหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือก็เป็นตัวอย่าง ถ้าพี่จ๋าไปขอพ่อจะว่ายังไง <laughs> ผู้หญิงก็ตอบว่าก็ตรวจโควิดก่อนไงพี่จะได้ไปขอน้องจริงๆถูกไหมพูดง่ายว่าตอนนี้ต้องขอให้ตรวจโควิดก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปขอนะฮะเห็นไหมนี่หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือหรือเพลงท่าฉลอม นี่เป็นเพลงมหาชัยเลยนะฮะ <laughs> พี่อยู่ไกลถึงท่าฉลอมแต่พี่ไม่ตรอมเพราะรักพยอมยามยาก ออกทะเลจะหาปลามาฝากเห็นไหมฮะ ปรากฏว่าท่าฉลอมกับมหาชัยจริงๆก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่แต่ว่าด้วยความรู้สึกว่ามันโดนน้ำขวางกั้นเนี่ยนะฮะก็เลยรู้สึกไกลหน่อยนี่เพลงท่าฉลอมก็เหมือนกัน ใช่ไหมแต่ว่าเพลงมันจะดูแปลกๆนี่นะฮะออกทะเลจะหาปลามาฝากจริงๆถ้าเพลงมันคล้องจองคนออกทะเลควรหาเปลมาฝากถูกไหมครับเพราะว่าทะเลมันต้องมีเปลมาฝากนะนี่เป็นต้นโอ้ก็สนุกดีนะฮะเห็นไหมนี่เฉพาะไอ้ตรงท่าฉลอมก็แสดงถึงอะไรฮะชีวิตของมหาชัยแล้ว ใช่ไหมฮะแล้วในที่สุดปั๊บนี่ก็พบว่าสมุทรสาครนี่กลายเป็นพื้นที่ที่ตอนนี้ทุกคนระมัดระวังแต่เราก็ต้องให้กำลังใจ ปีใหม่เนี่ยยังไงเนี่ยเขาต้องจัดการเพราะว่ามันเป็นบทเรียนไงเราผ่านอะไรต่างๆมาเยอะแล้วนะครับเพราะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนี่เราต้องสู้ได้หมดครับ คนไทยเราต้องมีความเข้มแข็งเพราะว่าเจอไอ้พิษโควิดเข้าไปนี่กระเทือนในสุดรัฐบาลก็ทำโครงการต่างๆเข้ามาช่วยประชาชนอันนี้ก็น่าชื่นชมที่เรียกว่าเป็นโครงการยอดฮิตที่สุดก็คือโครงการคนละครึ่ง อันนี้สุดยอดมาก และยิ่งคนละครึ่งนี่เป็นภูมิปัญญาไทยมาแต่ไหนแต่ไรไม่ใช่ของใหม่เลยนะครับ โครงการคนละครึ่งเช่นอะไรฮะเช่นวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเนี่ยฮะ อันนี้เราชำนาญมากเรื่องนี้เราชำนาญอยู่แล้วคนละครึ่งถูกไหมครับเรารับกันคนละครึ่งเวลาเราไปกินอะไรก็เฮ้ยแชร์กันไว้คนละครึ่งไว้คนละครึ่งไว้อันนี้ใช้ได้นะโครงการคนละครึ่งนี้ใช้ได้ แต่ถ้าเกิดป่วยขึ้นมาแล้วบอกว่าเป็นไงไอ้สภาพของร่างกายตอนนี้เป็นไงอ๋อ50-50คนละครึ่งคือครึ่งรอดกับครึ่งไม่รอดเนี่ยนะอันนี้น่าห่วงนะครับถูกไหมครับหลายคนก็จะไม่ค่อยอยากพูดอย่างนั้นเพราะฉะนั้นไอ้โครงการพวกนี้ มันก็เป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เราอย่าพอลืมตาอ้าปากให้ท้อให้ทำให้ผู้ประกอบการเท่าไหร่ได้ แต่โครงการนี้ฮะไทยนะเที่ยวด้วยกันเนี่ยนะฮะเที่ยวไปด้วยกันเนี่ยนะครับ ไอ้นี่ก็ <laughs> เที่ยวไปด้วยกันดูมันดีนะฮะ ปรากฏว่ามันเปลี่ยนชื่อไปเป็นโกงไปด้วยกันได้ยังไงก็ไม่รู้ ของพี่ไทยเราที่สุดยอดอย่างนะครับกูหาช่องโกงจนได้ถูกไหมครับ เที่ยวไปด้วยกันนี่ดูไปดูมาเจอช่องสุดท้ายเฮ้ยเราโกงไปด้วยกันแล้วกันไม่ได้ไปเที่ยวเลยนะแต่สามารถจะมีรายได้เอาเงินของรัฐมาได้เอาคูปองเอาหงอาหารต่างๆมาแบ่งอะไรกันได้ถูกไหมครับ นี่เห็นไหมฮะนี่มันตอนสุดปั๊บเนี่ยปรากฏว่าเงินมันก็จะรั่วไหลแล้วไม่รู้ว่าไปที่ไหนกันแน่แล้วถูกไหมครับ เป็นไงพี่แอ๊
พูดถึงที่ทอล์กโชว์เนี่ยนะพี่ฟังพี่ก็เพลินนะและเชื่อว่าบางคนฟังเพลินจนแบบหลับฝันดีเลยอะคือสิ่งเหล่านี้มันเป็นการเยียวยาจิตใจจันว่ามะ
เออใช
ได้ฟังสิ่งที่ดีๆได้ฟังเรื่องที่ถูกใจเรา
่ อืม
ได้ฟังเรื่องที่เราคิดไม่ถึงแต่มันเป็นเรื่องสนุกอ่ะ
อืม คือพอ
เขาเรียกศิลปะการพูดนะ
ถูกต้องพอพูดถึงปีใหม่ปั๊บเนี่ยอะไรที่มันมาใหม่ๆเราจะนึกถึงมันจะผูกพันอยู่กับมันสังเกตดูไหม
อย่าผูกพันหรือให้ผูกพัน
ไม่บางทีมันต้องผูกพันยกตัวอย่างเช่นที่ผมพูดเรื่องโควิดเนี่ย
อ่าฮะใช่
พอปีใหม่นี่ปรากฏมารุมมาตุ้มเกี่ยวกับเรื่องโควิดกันน่าดูถูกไหมฮะ
ใช่มันเลื้อรังอยู่อดเลยนะอดเขาดาวเลยนะน่ะ
มันเรื้อรังมัน เพราะเนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างเงี้ยถูกไหมคือมันเป็นความต่อเนื่องถูกไหมบางคนบอกโอ้ถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยนะมันมัวแต่ติดพันแต่เรื่องนี้ถูกไหมฮะ
อือฮึ
ไอ้วิถีชีวิตมันไม่เหมือนเดิมจำได้ไหมเมื่อปี 2563 เราพูดเรื่องชีวิตวิถีใหม่เราเรียกว่า new normal
ใช่ new normal
จนกระทั่งตอนนี้มันไม่ใช่ new normal แล้วมันเป็นอะไรนะ
normal normal
เอา normal normal คือเป็นปกติปกติ
ปกติของปกติไปละ
ถูกไหมเลยกลายเป็นเฮ้ยตกลงใส่หน้ากากนี่ไม่ใช่ใส่ชั่วคราวแล้วนะ
มันใส่ถาวรละ
ถูกไหมฮะ
แล้วก็อาจารย์หาคลิปไวรัลที่ทำหน้ากากได้เองแล้วด้วย
เออมันก็เลยเอ๊ะมันยังไง
มัน เป็นอุปกรณ์ใหม่เขาเรียกอะไรนะเป็น ส่วนองค์ประกอบสำคัญชิ้นที่6ขึ้นมาแล้วสิใช่ไหม
เออใช่ไหมฮะ ไปไหนมาไหนไม่มีหน้ากากนี่ไปเข้าสังคมมันเข้าไม่ได้เหมือนกันนะ
ไม่ได้แล้วมันมีความรู้สึกอายอะค่ะว่าต้องให้ใครทักด้วยเหรอว่าคุณไม่ใส่หน้ากาก
เออ เออ ใช่ไหม
มันอายนะอายมากเลย
เออแล้วบางทีเราเขาเรียกว่าอะไรพอปีใหม่ว่าจัดความสำคัญไม่ถูกเลยนะเพราะว่าอะไรครับพอปีใหม่มาโควิดมาเฮ้ยฝุ่นก็มาอีกนะฝุ่น
ฝุ่น PM 2.5
2.5 เอ๊ะจะกันอะไรก่อนดีวะเนี่ยจะกันฝุ่นหรือว่ากันโควิดกันดีถูกไหมฮะเอ้ยชักงง
เขาบอกว่าถ้าใส่กันฝุ่นเลยเนี่ยมันก็จะกันโควิดด้วยเลยไงเพราะว่ามัน
เออ เอออ่ะฮะ
กันชั้นละเอียดเลย
แต่ว่าเวลาใส่กันฝุ่นว่าพี่เอ้ยมันเหนื่อย
น่าเกลียด
มันไม่ใช่น่าเกลียดแต่มันหายใจยากมากนะถูกไหมฮะ
หายใจยากแล้วมันเถอะทะ
ถูกไหมฮะมัน
มันอุ้ยอ้ายมันใหญ่มันโปนออกมาด้วยโอ้โหมันสารพัด
เออ ฮะ
แต่จำเป็นนะ
แล้ววันนี้พอปีใหม่ขึ้นมาปั๊บเนี่ยทุกคนจะดูว่าเฮ้ยบ้านดูตรงไหนมันกลายเป็นต้องตรวจสอบกันหมดนะ ตอนนี้มันกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้ใครไปเที่ยวไหนไปไหนไปทำอะไรต้องมีไทม์ไลน์
ถูกค่ะต้องรายงานกันด้วยบอกคนในครอบครัวด้วยแล้วก็ที่ดีที่สุดสำคัญที่สุดเลยนะคะที่เมืองนอกติดกันเยอะเพราะว่าใส่รองเท้าเข้าบ้าน
ถูกไหม เออ
ต้องถอดรองเท้านอกบ้านแล้วประเทศไทยดีอย่างคือมันเป็นมารยาทของเราแล้วว่าถอดรองเท้าไว้นอกบ้าน
อืม เออ
แล้วอย่าลืมนะคะพัสดุที่รับมาจาก ไปรษณีย์ที่มาส่งไม่ว่าจะไปรษณีย์สาขาไหนก็แล้วแต่เอาตากแดดซะก่อนเพื่อความสบายใจ
อืม อืม อืม
เพราะเดี๋ยวนี้ เป็นความเสี่ยงสูงแล้วในที่สาธารณะ
เออ
ไม่ใช่แค่หน้ากากนะ
แล้วก็พอเนี่ยสิ่งที่มันตามมาเนื่องจากผลพวงจากโควิดใช่ไหมที่ผมพูดนะเราก็อาศัยโครงการของรัฐที่มันช่วยหลายคนนะ
ใช่อาจารย์พูด
พวกคนละครึ่งถูกไหมฮะเออคนละครึ่งหรือว่าโครงการอะไรเที่ยวไปด้วยกัน
เห็นภาพเลย
นั่นก็ยังมีอีกนะที่ตามกันมาเรื่อยๆเนี่ยเพราะว่า
นี่รองรับเขาเฉพาะเลยใช่ไหม
ไม่ใช่รองรับคือมันก็จำเป็นไงคนไทยเราก็คือก็ต้องจำเป็นพยุงเศรษฐกิจถูกไหมฮะ
ฮะ
พยุงภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยจะปล่อยให้มันฟื้นเองก็ยากก็ต้องช่วยเขาเรียกว่าต้องอัดลงไปหน่อยอาชีพช่วยอะไรไปนิด
พยุงเศรษฐกิจโควิดเลยมาช่วยเลย
ซึ่งก็หมายความว่าบางคนที่อยู่ได้ก็คือคนละครึ่งนะเพียงแต่ว่าไอ้ตอนที่เราไปซื้อครึ่งก็มีคนช่วยเราครึ่งหนึ่งถูกไหมฮะ
ถูก
แต่บางคนเนี่ยครึ่งหนึ่งก็ยังไม่มีจะจ่ายเลยบางคนนะ
ถูก
ถูกไหมฮะมัน
แล้วก็ที่สำคัญโกงเขาอีกนะ
ไอ้นี่ไง
ไปอัพราคาขึ้นไปน่าเกลียดจริงๆเลย
เนี่ยนี่ไง บางทีมันทำให้
โควิดเอาไปทีเหอะพวกนี้เพราะเราจัดการไม่ทั่วถึง
ไอ้บางทีเนี่ยแทนที่มันจะเป็นโครงการดีๆก็ไปสะดุดไปทำให้ชะงักถูกไหมฮะก็ส่ง
ทำให้ชะงักซะ พวกนี้เป็นอุปสรรคสังคมนะ
ผลกระทบอีกถูกไหมฮะส่งผลกระทบ
อุปสรรคความเจริญมากเลย
แล้วก็เนี่ยไหมเขามีโครงการทุกอย่างพยายามจะดึงให้โครงการคนโสดได้เที่ยวนะเป็นแพ็กเกจ
คนแก่ได้เที่ยว
คนแก่ได้เที่ยวสมมตินะ
สูงวัยได้เที่ยว
อย่างเงี้ย
แหมพูดคนแก่ไม่ได้
คือทุกอย่าง นะทุกอย่างมันเป็นโครงการที่ว่าเนี่ยคนไทยใจสู้คือเราต้องไม่ยอมแพ้ไง
มันกระตุ้นไงกระตุ้นให้เกิด เป้าหมายที่ดีอยู่ข้างหน้าเนี้ยที่น่าจะเป็นไปได้มันเป็น
ใช่ไหมฮะ
possible dream
คือต้องการจะบอกอย่างนี้นะครับที่ผมพูดเรื่องนี้เพื่อจะบอกว่าเอ้ยจริงๆมันมีอะไรดีๆอะไรเยอะถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ต้องเลือกทำในสิ่งที่มันช่วยกำลังใจเราด้วยถูกไหมฮะ
อือฮึ
อย่าไปหดหู่
อ๋อ
อย่าไปท้อแท้
อย่าไปห่อเหี่ยว
อย่าไปประชดสังคมถูกไหมฮะ
อือฮึ
บางคนบอกปีใหม่กูไม่เอากูปล้นกูจี้เอาเลยดีกว่า
อุ้ยตายแล้วแก้ปัญหา
ไม่เอาถูกไหมไม่ได้
หรือไม่ก็ฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยซึ่งไม่ใช่
มันไม่ได้
การฆ่าตัวตายไม่ใช่การแก้ปัญหา
ไม่ใช่การแก้ปัญหา
มันเพียงแต่หนีปัญหาเก่าเพื่อไปเจอปัญหาใหม่ อันนี้จำไว้เลยนะคะนี่คือสัจธรรมหรือความจริงของชีวิต
เพราะฉะนั้นใจต้องสู้เดี๋ยวลองดูอีกตอนหนึ่ง
มีอีกตอนหนึ่งอีกนะโอเค